สู้ สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าๆเมื่อวานนี่บ่ได้เก็บภาพเก็บภาพไว้ไหมให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ แต่บ่ได้เอาลงแต่เสียมาลงตอนเช้านี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเวทีเฮาก็หาก็แล้ว มีป้ายโฆษณา แล้วก็มีโปสเตอร์หลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งบรรยากาศเมื่อคืนนี่ตอนไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะ ไปกันเลย
ลอยเป็นมนต์ไปดลใจ เจ้า
วุ่นวายอยู่กองพี่น้องเอ้ย
มันเป็นไทลี่อ่ะ ยู เอส บี นะมันเป็นพอร์ตไทลี่อ่ะ
บุญตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่กอง
ไทลี่เป็นไฟเหมือนเอ่อ เวลา พิธีกรจะรู้ว่ากล้องตัวไหนรันอยู่ มันจะมีไฟบอกสถานะไง พอร์ตไทลี่
อย่าเบิ่งได้อายซะเลย
อ่ะ เรียนเป็นพอซออะไรกัน
เสียบรุ่นบอกมาเสียบนี่
มันเป็น ยู เอส บี สองมั้งเนี่ย สามใช่ไหม
กำลังเตรียมกองพี่น้อง โอ้แม่นกองนี่กองมรดกบ่ได้แม่นเด้อพี่น้องเด้อ กองไทย สองพันแสนก็ได้มาเรียบร้อย พระเอกหมอลำใหม่เจ้า คุณกับพระเอกคือกัน
มีนามเลยว่าจันเจ้า
ฮะ มาใช้จันเจ้าดิ
ว่ามันจักแล้ว
โอ้โห
ตัดสินใจเด้อใจเด้อ อย่าสู่ไปละเมออย่าสู่ไปคิดทำ ปล่อยมันไปตามกรรมตามบุพเพกำหนดไว้ ให้มันให้อยู่ผู้เดียว ผู้ใดใจสละโนคนเลียว ให้เจ้าปล่อยเด้อเขาไป อดเสดอใจเด้อนึกว่าเขานอตายแล้ว นึกว่าเขา นอตาย แล้ว
จัดให้คุณพี่ดารินเด้อบาดเด้อจากเบากอก เอ้า มาแล้วมาแล้วน้องวัดดากันลุกขึ้นมายาวแล้วบาดเนี่ย เฮ้ยเอาเบาสอน
ใจเอ้ยลืมเขาเสียเถิดใจเอ้ยอย่าเลยหากเขาอีกต่อไป เขานั้นบ่หักเขาเขาที่ทำลงได้ ตัดใจลืมเขาให้สิ้นเสียที ลืมเขาให้สิ้นจากใจ ลืมเขาให้สิ้นจากใจ เก็บไว้มาหนักหัวใจแทบจะขาดให้เขาปล่อยเสียทีสันนี้ขอปล่อยเขาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุดนาลัยหัวใจแทบจะพัง
เชิ
เป็นอย่างไงเป็นไปถอนแต่อย่าอาวรณ์ให้ใจมองมนเกิดเป็นคนเราต้องคิดใดแนวใดนั่นละสิ่งบ่ควรอย่าไปเลลวนและตั้งใจให้ใหม่
ญ
คนมีหัวใจ สิร้องแล้ว หากจริงนั้นมีกับคนทั่วไปบางคนข้างในมีทางฮักจริงฮักหลอกโอวาสนาเกิดมาสัตว์นี่ซ้ำซอกตัวเฮาฮักจริงอยู่ดอกแต่เขานั่นหลอกให้เฮาเสียคน ขอห้องให้ใจนั้นจงลืมเขาความฮักเน่าเน่าจงปล่อยไหลลงทะเล แบกหากมานานไล่พี่แอบจนย่างเซหัวใจมันฝังมันเพ
เฮ้ เฮ้
ลาบเด็กขอไปให้ไกล ตัดใจให้ลืมเขาเสียสิ้นตัดใจให้ลืมเขาเสียสิ้นตายเป็นดินละอายนี่ก็จือคนมาถือความหักเล่นลิ้นเป็นวินอายผู้ขี้นำจะเป็นเวรกรรมละของเฮาปางก่อนกลับมาบันทอนหัวใจ อายเออ
เฮึบเฮึบเฮึบอ้าวพิเศษสุดหลายๆสำหรับเสียบุญรัตน์แด่และคุณพี่ดาลินนะครับเด้อ มาไปพี่น้องสู้ขู่สุคนฟังมวนม้วนน้ำกันพวกขา
หากจริงนั้นมีกับคนทั่วไปบางคนข้างในมีทางฮักจริงฮักหลอกโอวาสนาเกิดมาสัตว์นี่ซ้ำซอกตัวเฮาฮักจริงอยู่ดอกแต่เขานั่นหลอกให้เฮาเสียคน ขอห้องให้ใจนั้นจงลืมเขาความฮักเน่าเน่าจงปล่อยไหลลงทะเล แบกหากมานานหลายปีแอบจนย่างเซหัวใจมันพังมันเพ หลับเด็กขอไปให้ไกล ตัดใจให้ลืมเขาเสียสิ้นตัดใจให้ลืมเขาเสียสิ้นไก่เป็นดินละอายนี่ก็จือคนมาถือความหักเด่นลินเป็นวินอายผู้ขี้นำจะเป็นเวรกรรมละของเฮาฟังก่อนกลับมาบันทอนหัวใจ อายเออ
เฮ้เฮ้ ขอบคุณคุณเดหลายๆนะครับเด้อพนมาโอนมาซื้อบัตรแล้วสองใบขอบคุณครับผม
ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเลิกแล้ว <laughs> บรรยากาศหลังงานหลังงานงานเลิกแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยเนี่ย เรียบเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องจ่าล้านมากมื้อนี้
เต็มที่
ก็บ่ได้มีหยังพี่น้อง
เออ
เออ ก็มีสาระอยู่น้อยหนึง จ่าล้านบ่ได้อาบน้ำพี่น้อง
ประหยัดซอยซาดพี่น้องเอ้ย
สามมื้อในเหิงบ่ได้จะสิอาบ
ประหยัดอีกมือหนึ่งเป็นเจ็ดมือ
บ่โอ้ยเจ้า
<laughs> ประหยัดซอยซาดได้พี่น้อง <laughs> ก็ยอกันนี่ละนี่หลังหลังเลิกพี่น้องหลังเลิกกอง หลังเลิกไล่สดโอ้ย ประมาณนี้เนาะหลังเลิกไล่สดก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเมื่อคืน ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศซ้ำนี่แหละซ้ำเห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะสุดท้ายก็บ่มีหยังหรอกพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวเด้อพี่น้องเด้อคือเก่านั่นแหละไปทางฝั่งลาวและทางไทย ไปทางฝั่งลาวและทางไทยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อย่าเจ็บอย่าจน สุขกายสุขใจสบายดี